พรุ่งนี้งานใหญ่คุณนา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้เสียหายจะเดินทางเข้ามาร้องเพจสายไหมต้องรอด เพื่อติดตามคดี อืม ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือเรื่องนัดยิ้มกันผ่านแอป อันนี้เป็นกลุ่ม lgbt เป็น lgbt เป็นผู้เก้งกัน สรุปง่ายๆไม่ลงรายละเอียดเยอะ นัดกัน เสร็จปุ๊บ น้องผู้เสียหายไปถึงคนที่ก่อเหตุ โยนคีย์การ์ดลงมา น้องผู้เสียหายไม่เอ๊ะ ก็คือขึ้นไป ขึ้นไปถึงเสร็จปุ๊บ ไฟสลัวสลัว แล้วก็น้องที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าผู้ชายเนี่ยมีการใช้สิ่งยา สิ่งยา นึกออกไหมนะ เออ ทีนี้ไปถึงก็มีการให้น้องเนี่ย เอ่อ คิสซิ่งที่ยอดอกปทุมถันนะ ทำไปก็บอกว่าทำไม่เลิศเลย ทำไม่ดี ก็มีการ boxing sound ที่หน้าน้อง ทำให้น้องได้รับบาดเจ็บ อันนี้เป็นฝั่งผู้เสียหายเล่ามา แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็พยายามแบบจะต้องหนีแหละ เพื่อนก็โทรมาก็เลยรอด ก็มีการช่วยเหลือกันต่างๆนานา อันนี้ก็คือฝั่งของผู้เสียหายเล่ามา แต่ในฝั่งของผู้ถูกกล่าวหา บอกว่ารอนานมาก มาถึงก็ไม่ตรงปก ไม่ตรงปกก็บอกว่าฉันไม่มีอารมณ์นะ เพราะฉันเพิ่งไปออกกำลังกายมา ฉันจะนอนแอนระแน แอนระแน นอนแอนระแน อ่ะ แล้วก็เป็นไม่มีการแบบว่า เอ่อ เข้าไป ขยี้จุดไม่มี เป็น เป็นภายนอก ภายนอก อืม เป็นฟิลฟิลนั้น แล้วก็มีการ เขาบอกนะว่า เอ่อ ทำ มี มี มีว่าทำร้ายแมวต่างๆ แมวเหมียว เพราะผู้ ผู้ที่ก่อเหตุนะ เออ เขาบอกว่าเขามีแมวเหมียวอยู่ ก็เออ ทำร้ายวางขว้างของขว้างของอะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เธอฉันก็อ่านเขาพิมพ์ไม่ค่อยละเอียดนะ อืม แต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะ แต่สรุปให้ละ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็หลังจากพี่โหลกแดงเนี่ย เขาโพสต์เรื่องดังกล่าว ก็มีผู้เสียหายจำนวนมากบอกว่าเคยเกิดเหตุในลักษณะเดียวกัน แล้วส่งมา หกเจ็ด คนเธอ เอ๊ะ ซาดิสหรือเปล่า หรือเป็นอะไรอย่างนี้ เป็นต่อเนื่องหรือเปล่า เป็นงานต่อเนื่องต่อใจ มีคนเคยมาบอกด้วย หนึ่งในคนที่กล่าวอ้างนะว่าเคยถูกทำร้าย แล้วก็เสียเงินเป็นหลายหมื่นรักษานะ อืม ผู้เสียหายเขาก็ยังบอกอีกว่า คนที่ทำร้ายเขาเนี่ย มีการแบบว่าคุยทับเกย์ทับต่างๆ อบอริจี้บูลลี่ว่า หล่อนหล่อนเจอ หล่อนไม่มีสิทธิ์มาอยู่คอนโดเลิศๆอย่างฉันนะจ๊ะอะไรอย่างนี้ แล้วก็อวดร่ำอวดรวยเป็นเจ้าของคลินิกคีใจ อะไรอย่างนี้ อ่ะคุณดา เรื่องราวมันต้องใหญ่ละพรุ่งนี้เดี๋ยว ดูอีกที สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีใครเป็นผู้เสียหายเดินทางไปที่เพจสายไหมต้องรอดเลย ไปรวมรวมกันหน่อย อืมคืนความยุติธรรมนะ จะพลายมันแล้วนะเธอ เออหล่อนจะ boxing sound อย่างนี้ไม่ได้จะมาใช้ความรุนแรงไม่ได้นะคะ